วันนี้พากันมาหาหอยอยู่กลางนาจ้า นานๆได้กลับบ้านปกติอยู่ชลบุรีวันนี้ได้กลับโคราชเลยออกมาหาหอยกันจ้า วันนี้ให้แฟนลงนะคะ ส่วนเรามาเต้นเชียร์อยู่ข้างบนจ้ะ
<laughs> โอ้ลงไปเมียเอาตัวใหญ่
หาดีๆนะหาเยอะๆอย่าเอาตัวเล็กๆแบบมาตะกี้สิเอาตัวใหญ่ๆ
ๆปะลงไปหาอะไรอ่ะ <laughs> คือลูกหอย ลูกหอย
โห ตัวใหญ่ๆสิลูกหอยเอามาทำไมล่ะ
นี่นี่อยู่กับต้นไม้
รู้จักปะ อ่ะเริ่มขยับตัวใหญ่แล้ว นะหอยใหญ่อะหอยใหญ่รู้จักปะหรอหอยใหญ่อะหอยใหญ่อะ
โอ้
เริ่มขยับหอยใหญ่มาเรื่อยแล้ว
เอ๊ะพาดู
บอกเลยว่าที่นาเนี้ย
ธรรมชาติอ่ะอันนี้
ธรรมชาติมากอุดมสมบูรณ์มีแต่สัตว์เล็กๆน้อยๆเห็นไหมเต็มเลย
มันจะ
เอาได้ปูด้วยปูก็มีด้วย เราอยู่ข้างบนเราก็หาเก็บหอยอยู่ ริมคะนากันเลยจ้า พอได้เยอะแล้วก็รอแฟนขึ้นมา เอ๊ะหันไปเห็นแฟนกำลังเก็บหอยแกล้งซะเลยเป็นไงล่ะลงไปอีกรอบสิ อยากเล่นน้ำใช่ปะรู้หรอก เห็นไหมได้เยอะแล้วค่ะ โอ้ พอได้ต้มกินแล้ว เราจะเก็บมาแค่พอต้มนะคะ ว้าว ได้ทั้งหอยได้ทั้งปูได้ทั้งปลาแล้วจ้า
เดี๋ยว ทรงยายบุญน่ะ
พี่ปลาหมอดา
มาต้มกินกันเลย
หอย เชอรี่ใหญ่ๆโตๆ อืม